สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับตอนนี้เป็นตอนพิเศษที่เกี่ยวกับเลนส์ของกล้องถ่ายรูปครับผมสำหรับคนที่ใช้ Sony APS-C ไม่ว่าจะเป็นตระกูล ห้าพัน ตระกูล เอ็น อี เอ็กซ์ รุ่นเก่าหรือว่าจะเป็นตระกูล หกพัน ครับผมหรือว่าจะเป็น ZV-E สิบ ครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดของเขา แต่คิดว่าอีกไม่นานนี้อาจจะมีตัวใหม่มาอีกแล้วก็ได้นะครับ ทุกคนน่าจะมองหาเลนส์มุมกว้างสักตัวที่กว้างกว่า สิบหก ห้าสิบ ที่ติดไว้ครับ แล้วเชื่อว่าทุกคนที่หาข้อมูลของเลนส์มุมกว้าง น่าจะเจอกับเจ้านี่มาครับผม samyang ฮะ samyang 12mm f สอง ครับผมไมอ่ะเมาส์ฮะเมาส์ E สำหรับ APS-C ของกล้อง Sony ครับผมตัวนี้ครับเป็นเลนส์มุมกว้างที่ราคาดีใช้ได้เลยฮะ สิบสอง มม f สอง ครับผมนอกเหนือจากราคาของเขาที่อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เท็ดดี้ฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนี้แล้วนะครับ ใครอยากไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อก็ไปกดดูตรงนั้นได้เลย เท็ดดี้ไม่ได้ขายนะ แค่เอาลิงก์มาแปะให้คุณผู้ชมสะดวกในการกดสั่งซื้อเท่านั้นครับสำหรับเจ้าตัวนี้ครับราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย แต่หากสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างเนี่ยก็จะส่งตรงไปที่ Shopee เลยใครที่มีโค้ดต่างๆ โค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้ได้เลยครับ เอาเจ้าตัวท้ายตรงนี้ไปเปลี่ยนเข้ามาซะละฮะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะ เราลองมาดูกันนะครับผมว่าในส่วนหน้าและส่วนท้ายของเขาเป็นยังไงบ้างครับผม เราจะพบว่าบริเวณด้านหน้านี่ฮะผมใส่ฟิลเตอร์ไว้นะมันเลยเป็นแบบนี้ครับผมเนี่ยมีบางช่องนะฮะเขาบอกว่า hood ของเจ้า samyang สิบสอง f สอง ตรงนี้ถอดไม่ได้ แต่จริง ๆ แล้วมันถอดได้ครับผมมันแน่นมากๆเลยผมชอบมากเลย เพราะบางครั้งเราใช้ hood บางตัวที่มันหลุดง่ายเนี่ยอย่างใช้อ่าอ่า Sigma สามสิบ อะไรพวกนี้หูหลุด hood หลุดกระเด็นบ่อยมากเลยต้องไปคอยตามเก็บครับ แต่สำหรับเจ้า samyang สิบสอง f สอง Mount E ตัวนี้ฮะแน่นหนามากๆเลยครับทำให้บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยถอดไม่ได้หรือเปล่าจริง ๆ แล้ว มันถอดได้ครับ แต่มันค่อนข้างจะแน่นมากเลยครับคุณผู้ชมครับผมอ่าถอดเรียบร้อยแล้วออกมาไหมทีนี้เราลองถอดฟิลเตอร์ออกมาดูครับผมจะได้ดูโค้ดหน้าเลนส์เขาชัดๆนี่แหละครับผมนี่คือโค้ดหน้าเลนส์เขาครับหากสั่งซื้อที่ที่ร้านที่ตรงนี้ผมจำอะไรไม่ได้อะไรคาเมล่าคาเมล่านี่แหละครับผมเขาจะแถมฟิลเตอร์ตัวนี้มาด้วยฮะเป็นฟิลเตอร์ของนิสิหน้า หกสิบสอง มม ครับผมก็แถมมาให้ด้วยฮะตรงนี้เป็นเลนส์ auto focus นะสำหรับ samyang 12mm f สอง เนี่ยนะครับผมมันจะมี สอง แบบคือแบบ auto focus อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะฮะของใหม่นะครับแต่หากว่าเป็นแบบ manual นะครับก็สามารถซื้อมือ สอง เอาก็ได้ในราคาประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับผมลองเข้าไปดูฮะตัวเลนส์ของเขาเองจริงๆนะครับผมเขามีขนาดที่ไม่ใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับเจ้าเลนส์ kit ให้ดูแล้วกันนะครับเลนส์ kit สิบหก ห้าสิบ ที่มาเนี่ยถ้าเราเทียบขนาดของเขานะเราจะพบว่าขนาดจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรเลยนะครับผมนี่เทียบกับเลนส์ kit นะนี่สองตัวนี้นะครับผมหน้ากว้างพอๆกันแหละ แต่ว่าตัวขนาดอาจจะหนาต่างกันนิดนึงนะฮะสำหรับตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับผมก็น้ำหนักนะเอาจริงๆนะน้ำหนักเขาค่อนข้างเบานะผมรู้สึกว่าหนักกว่าเลนส์ kit แค่นิดหน่อยเองครับคุณผู้ชมครับผมแล้วก็ได้รูรับแสงกว้างๆขนาด f สอง เรามาดูในส่วนโครงสร้างของเขานะครับ ก็เป็น body ที่เป็นโลหะนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นโลหะชนิดไหน ฟังๆเข้ามาก็มีหลายอย่างเนาะ แต่ว่าในส่วนของวงแหวนเลื่อนตรงนี้นะครับผมมีวงเดียวตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นยางนะครับคุณผู้ชมครับผมเป็นยางค่อนข้างแข็งทีเดียวเลย ส่วนตัวผมผมไม่ชอบอะไรที่มันเป็นยางอะ่ะ เพราะเวลาเราใช้ไปนานๆปุ๊บเราก็กลัวมันจะเลอะเทอะกลัวมันจะละลาย กลัวมันจะเปื่อยแล้วก็เปลี่ยนยาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราเลือกเขาแล้วครับ ก็ต้องรับสภาพตรงนี้กันไป แต่คิดว่าคงไม่เสื่อมอะไรง่ายได้หรอกครับผม ตรงนี้ครับผมเมาส์ด้านหลังก็เป็นโลหะครับผมมีความแข็งแรงใช้ได้เลยนะฮะเมาส์เป็นโลหะแบบนี้ครับผมถ้าเป็นไอ้เจ้าตัว manual focus มันก็จะไม่มีตัวหน้าสัมผัสพวกนี้นะครับ สิ่งสำคัญนะครับเราไม่ได้มาพูดกันเรื่องเทคนิคเพราะพูดไปก็มีกี่กลุ่มกี่ชิ้นเลนส์ก็ไม่ได้มีผลอะไร แต่เท่าที่รู้จริงๆเขามีเลนส์ชิ้นเลนส์พิเศษนะครับเลนส์ aspherical เลนส์ อี ดี ครับมีให้มาหลายตัวเลยฮะสามารถดูได้ในเรื่องของเทคนิคของเขาครับ แต่วันนี้ที่จะมาให้ดูก็ในเรื่องของหน้าตาฮะหน้าตาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูรูปตัวอย่างกันครับ ว่ารูปที่ได้จากเขาเนี่ยระหว่างการถ่าย land ทั่วๆไปนะครับผมแล้วก็การถ่าย portrait เนี่ยตัวนี้ถ้าเปิด เอฟ สอง อ่ะถ่าย portrait นะหรือว่าถ่าย land นะความบิดเบี้ยวของภาพมีแค่ไหน ความเบลอหลังของเขามีแค่ไหนถ่ายบนโต๊ะอาหารเห็นขนาดไหน เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดูครับอ่ะ จริงๆ ผมใช้ ZV-E สิบ ที่กำลังถ่ายเราอยู่ตอนนี้นะ ก็เลยจำเป็นจะต้องเอาเจ้า เอ ห้าพันหนึ่ง มาประกบกับเจ้า samyang 12 f สอง ตัวนี้ครับ เพื่อให้ดูหน้าตาว่าจริง ๆ แล้วพอใส่ปุ๊บเนี่ยนะ มันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคุณผู้ชมนะ ถ้าใส่ hood ไปด้วยเนี่ยอุ้ยหล่อเลยนะครับ หล่อทีเดียวเลยหาจุดเนี้ยเขาจะมีจุดนี้นะ จุดขาวๆเนี่ยนะ เราเอาให้มันพอดีกันนะปั๊บแล้วหมุนเข้าไปครับผมนะแก๊กขึ้นมาเนี่ย ใส่เข้าไปแล้วหล่อไหมนี่ขนาดประกบกับ เอ ห้าพันหนึ่ง รุ่นโบราณนะครับผมรุ่นโบราณแต่ยังโอเคอยู่สำหรับการถ่ายภาพนะ เราจะพบว่าขนาดของเขาเนี่ยเฮ้ยมันโอเคเลยนะ มันรู้สึกว่าโปรมากเลยนะครับผมมันดูหล่อเลยทีเดียวนะ ใส่ hood ใส่อะไรเข้าไปเนี่ยอ้อลืมบอกไปนิดนึงครับผมโดยลักษณะโดยโดยธรรมชาติของ Samyang เขาเนี่ยเวลาเขาทำเลนส์เขาจะมีขอบแดงๆใช่ไหมแต่เจ้าตัวนี้ถ้ามองตรงๆเนี่ยจะไม่เห็นขอบแดงเขานะ ต้องมองเฉียงๆแบบนี้ครับผมเราจะพบว่าเขามีขอบแดงๆซ่อนอยู่ด้านในตรงนี้แล้วก็เห็นบอกว่ามี weather seal ด้วยนะครับ weather weather seal ก็คือกันละอองน้ำละอองฝุ่นอะไรพวกนี้ได้ครับผมแต่อย่าไปถึงขนาดว่าเดินตากฝนอะไรพวกนี้เลยอย่าไปเสี่ยงเลยนะครับหรือว่าจุ่มน้ำนี่ห้ามเด็ดขาดครับนี่พอประกอบกับ เอ ห้าพันหนึ่ง นะคุณผู้ชมนะดูหล่อไหมดูหล่อดูดีดูมีราคาขึ้นมาเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวนี้ฮะดูสิครับคุณผู้ชมครับใครที่ใช้ เอ ห้าพันหนึ่ง นะฮะหรือว่าจะใช้ตระกูล หกพัน หกพันสามร้อย หกพันสี่ร้อย หกพันห้าร้อย หรือ หกพันหกร้อย กำลังมองหาเลนส์มุมกว้างราคาประหยัดไว้เท็ดดี้แนะนำตัวนี้เลยครับ auto focus ครับผมเวลาที่เราเปิดมานะเราอยากจะเซลฟี่เราอยากจะ vlog ขึ้นมานะครับผมเราถือขึ้นมาแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมมันเพียงพอต่อการใช้งานมากๆเลยนะสำหรับใครที่เป็นสาย vlog นะครับผมเราเดินแบบนี้นะมันดูมันไม่ใหญ่นะมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยเราถือแบบเนี้ยเราเดินเราถือแบบนี้ภาพที่ได้มีมุมกว้างที่มากเพียงพอเลยครับคุณผู้ชมครับผมถือว่ามันเป็นอะไรที่ happy มากๆฮะสำหรับใครที่ถ่ายนะตรงนี้นะปุ๊บเนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูจังเลยนะฮะเดี๋ยวผมลองถ่ายตรงนี้ให้ดูด้วยเนาะว่า วิดีโอที่ได้นะครับถ้าผมถือแบบนี้ผมถือผมผมถือสุดมือแบบนี้นะเรายืดสุดมือแบบนี้เลยนะภาพที่ได้นะฮะคุณผู้ชมครับผมมีมุมกว้างใช้ได้เลยฮะใช้ได้ขนาดเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เบื้องหลังของผมนี่เลยแต่ถ้าหากว่าเรายืดเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราเอาเข้ามาใกล้อีกนิดนึงแบบนี้ครับผมเราใกล้ๆระยะประมาณขนาดนี้นะก็ยังเห็นหน้าเราเต็มชัดเจนเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมแต่หากว่าการเปิดกันสั่นนะเวลาที่เราเปิดกันสั่นนะมันจะมีกันสั่นอยู่สองตัวให้เลือกก็คือหนึ่งปิดไปเลยกับสองใช้ในโหมดของ Active เท่านั้นครับซึ่งการใช้ในโหมดของ Active ตรงนี้มันก็จะ crop ลงมามัน crop ลงมาแต่ด้วยความที่กว้างของ สิบสอง f สอง ของเขาเนี่ยเราอาจจะถือเลยขึ้นไปอีกนิดนึงแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะได้ภาพเยอะนะครับคุณผู้ชมสำหรับการเปิดแบบ Active นะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดแบบ Active Test กันดูครับ นี่คือภาพที่ได้ครับผมจาก ZV-E สิบ ครับเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพจาก เอ ห้าพันหนึ่ง ครับตอนนี้เราไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับแต่ผมก็จะถือไปแบบนี้แบบนี้แหละฮะแหมพูดติดเลยให้คุณผู้ชมดูว่าถ้าเราถือเฉยๆแล้ว Vlog ถือแบบนี้ครับผมภาพจะสั่นไหวมากแค่ไหนครับตอนนี้คือปิดไว้นะปิดระบบกันสั่นครับคุณผู้ชมฮะถือแบบนี้โอ้โหดูสิกว้างไหมครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดกันสั่นกันดูครับกันสั่นธรรมดาจะใช้ไม่ได้นะเพราะว่าตัวเลนส์เขาไม่มีระบบกันสั่นเขาจะใช้ได้เฉพาะกับเลนส์ที่มีกันสั่นอย่างเลนส์ kit เป็นต้นครับผมหากเราใช้กับเลนส์ที่ไม่มีกันสั่นก็เหลือทางเลือกอยู่สองทางก็คือหนึ่งปิดไปเลยกับสองใช้แบบ Active ครับไปดูแบบ Active กันครับ และตอนนี้ผมก็เปิดโหมด Active กันสั่นแบบ Active ของเขาแล้วฮะคุณผู้ชมครับเราจะสังเกตเห็นว่าภาพนั้นมาโดน crop ลงไปครับผมเพราะเขาจะต้องใช้ระบบดิจิตอลในการที่ลดการสั่นบริเวณขอบภาพแล้วมาทำให้บริเวณตรงกลางภาพนั้นชัดฮะนี่ผมยืนเฉยๆโดยการใช้แขนซ้ายของผมถืออยู่แขนเดียวแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับผมรู้สึกมันโอเคไหมส่วนตัวผมนะผมชอบมากเลยก็คือโดยปกติเมื่อก่อนจะใช้มือถือหรือว่าจะใช้ GoPro ในการถ่ายแต่บางทีปัญหาอยู่ในเวลาที่สภาพแสงน้อยครับภาพที่ได้นั้นจะมีสัญญาณรบกวนหรือมี noise ค่อนข้างเยอะมากแต่ตอนนี้พอใช้เจ้า ZV-E สิบ ประกบกับ samyang 12 f สอง แล้วเปิดกันสั่นแบบนี้ครับผมรู้สึกว่าภาพที่ได้มันสวยกว่าเดิมมากๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูรูปถ่ายกันครับว่ารูปถ่ายจะเป็นยังไงบ้างครับทีนี้ครับเราลองมาดูรูปภาพที่ถ่ายจาก Sony ZV-E สิบ กับเลนส์ samyang 12 f สอง กันครับผมเราจะพบว่าภาพที่ได้ฮะให้สีสันที่ใช้ได้เลยนะครับผมตอนนี้เราเปิด f เท่าไหร่นะเราเปิดอยู่ที่ f สี่จุดห้า ครับคุณผู้ชมฮะถ่ายให้คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เนาะว่าภาพที่ได้เนี่ยมันจะประมาณนี้ครับผมนี่คือภาพที่ได้ฮะ f สี่จุดห้า โฟกัสตรงกลางครับผมแล้วเราลองไปดูทางด้านขอบๆครับความเบลอก็มีให้เห็นนะสำหรับใครที่ต้องการความเบลอนะนี่ขณะที่ f สี่จุดห้า ฮะเห็น bokeh เล็กๆด้านหลังครับน่าน่าจะเป็นสาระอะไรมากครับแต่ให้ดูความคมชัดของภาพครับผมถือว่าภาพใช้ได้เลยนะนี่เป็นดอกดอกกุหลาบปลอมนะครับผมดอกกุหลาบปลอมที่เรามองเห็นตรงนี้ลองดูสิเราสามารถมองเห็นเจ้า ตัวเนื้อผ้าของเขาได้พอสมควรเลยนะครับจากตรงนี้ก็ถือว่าให้ความคมชัดที่มากเลยครับผมนี่ฮะจากมุมภาพที่ได้ครับผมตอนนี้เราให้คุณผู้ชมดูในส่วนของเรื่องของมุมภาพที่ได้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างฮะสำหรับตรงนี้เปิด เอฟ สามจุดห้า นะครับคุณผู้ชมครับผมได้ภาพขนาดนี้ฮะความเบลอครับผมเราโฟกัสไปที่ตรงกลางเท่านั้นเราก็ดูความละเอียดรายละเอียดของตัวเนื้อผ้านะลองดูซิว่าโอ้โหเขาสามารถจะให้จะให้รายละเอียดของตัวเนื้อผ้าแบบเห็นได้ชัดขนาดนี้เลยนะสำหรับเลนส์ที่ไม่คมหรืออาจจะเป็นเลนส์รุ่นเก่าหรืออาจจะเป็นเลนส์คิดในบางมุมนะครับก็อาจจะเห็นเป็นสีพื้นๆแบบเดียวกันไปไม่สามารถดูรายละเอียดได้ขนาดนี้นะครับผมนี่ก็ให้ดูไปเลยฮะเวลาเราปรับ F นะนี่ F เท่าไหร่นะ F สามจุดห้า เช่นกันครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ฮะลองปรับไปปั๊บเนี่ยนะฮะสีสันที่ได้กับมุมภาพที่ได้กับเลนส์ที่มีความเป็นมุมกว้างแบบนี้ครับผมตรงนี้ F อะไรนะ สามจุดห้า เช่นกันครับผมเดี๋ยวก็จะมีในส่วนที่เราไปถ่ายในส่วนที่เป็น เอฟ สอง ครับนี่ก็คือถ่ายภาพทั่วๆไปค่อนข้างจะเป็นภาพที่เก็บรายละเอียดให้เราได้เยอะเลยทีเดียวครับผมอย่างตรงนี้ฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งครับผมที่เราไปแวะถ่ายมาตอนขากลับครับรูปนี้ใช้ เอฟ สี่จุดห้า ครับผม ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย ครับก็จะเป็น สิบแปด มอมอ ในส่วนของหากเทียบกับ full frame นะครับผมเราลองมาดูรายละเอียดของภาพที่ได้จากการถ่าย landscape ตรงนี้ครับผมดูสิครับผมรายละเอียดที่ได้ฮะเวลาเราขยายมาในโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยขยายมาประมาณนี้ครับผมก็ขยายจนสุดเลยนะก็ให้รายละเอียดที่ดีมากเลยนะครับใครที่ต้องการเลนส์สำหรับการเก็บภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับโดยเฉพาะเวลาที่แสงน้อยๆฮะคุณผู้ชมครับผมนี่ เอฟ สี่จุดห้า ครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นเลนส์ที่ตอบโจทย์มากๆเลยได้ทั้งความ auto focus ต่างๆด้วยใครที่เป็นสาย vlog หรือเขาเรียก vlog vlog แบบนี้นะฮะก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้มากเลยครับผมเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ควรจะมีเก็บไว้เพราะว่าเปิดกันสั่นแบบอ่า active แล้วนะฮะก็ยังมีความกว้างมากพอที่เราจะเดินถือด้วยมือเดียวได้ครับคุณผู้ชมครับผมที่ภาพมันไม่ชัดนะฮะส่วนหนึ่งจะเป็นเพราะว่าเราขยายใหญ่มากๆด้วยครับผมกับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะมือผมสั่นเพราะผมถือมือเดียวอีกมือนึงผมใช้มือถือถ่ายรูปซ้อนกันไปครับนี่ฮะนี่คือภาพที่ได้ครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่ามาเน้นดูในส่วนของมุมภาพที่ได้กันดีกว่าครับว่านี่คือมุมภาพที่ได้เขาจะเก็บรายละเอียดให้เราได้มากๆเลยครับใครที่อยากจะเป็นสายเล่าเรื่องต่างๆให้เดินไปเจออะไรบ้างก็ใช้ตัวนี้ครับในการถ่ายแล้วจะมีรายละเอียดของภาพเขาเยอะมากๆเลยครับผมจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการถ่ายภาพบุคคลกันดีกว่าครับนี่คือการถ่ายภาพบุคคลบนโต๊ะอาหารครับเราอยู่ในร้านยาโยอิครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือถ่ายนะครับโดยการโฟกัสไปที่ดวงตาครับผมเพราะว่า ZV-E สิบ เนี่ยเขามีเจ้าตัว Eye Focus ครับเขาก็จะโฟกัสไปที่ดวงตาเลยเราก็จะดู Skin Tone นะครับสีผิวของเขาให้เป็นอย่างไรบ้างกับภาพที่ได้ครับผมนี่บนโต๊ะอาหารเลยนะถือว่ากว้าง มากๆเลยครับเนี่ยอาหารยังไม่มาฮะนั่งรออาหารกันก็ดูประมาณแบบนี้ครับการถ่ายมุมกว้างแบบนี้ฮะอาจจะมีความบิดเบี้ยวของภาพบ้างเล็กน้อยขึ้นอยู่กับมุมที่คุณผู้ชมถ่ายนะหากว่าถ่ายแล้วไม่อยากให้หน้าเบี้ยวเราก็ตั้งกล้องตรงๆไปครับตรงนี้ F อะไรนะใช้ เอฟ สอง ฮะคุณผู้ชมครับผม ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย speed หนึ่งต่อหนึ่งร้อยครับผมถ่ายภาพบุคคลตรงนี้นะฮะเราก็ตั้งให้เขาอยู่ตรงกลางครับการตั้งให้เขาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะทำให้หน้าเขาไม่บิดเบี้ยวครับแต่เรื่องการบวมอาจจะมีบ้างเล็กน้อยการบิดเบี้ยวของภาพครับผมส่วนตรงนี้ฮะเราถ่ายมุมตั้งครับผมแนวตั้งในระยะใกล้ๆเองครับคุณผู้ชมฮะระยะห่างไปสักประมาณสัก สองถึงสาม เมตรเองครับก็จะได้ภาพเต็มตัวพร้อมกับได้ภาพอื่นๆผสมเข้ามาด้วยส่วนตรงนี้ครับผมเราถ่ายจากห่างจากแบบเนี่ยไม่ห่างมากครับผมก็ได้ภาพแบบนี้ฮะได้ความละลายหลังของพื้นหลังประมาณนี้ที่ เอฟ สอง ครับคุณผู้ชมครับนี่คือการถ่าย portrait โดยการใช้ เอฟ สอง นะเราลองมาดู ลองมาดูนะครับโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษมาดูนะฮะว่าเป็น เอฟ สอง จริงไหมนะฮะ ไอ เอส โอ สองร้อยห้าสิบ ครับที่ เอฟ สอง Speed Shutter ห้าสิบ ครับผมเราก็ดูตรงนี้ฮะเราห่างจากแบบประมาณเมตรกว่าๆครับผมเมตรกว่าๆเนี่ยเราถ่ายของเขามาได้ขนาดนี้ครับแล้วเราดูการละลายหลังของเขาว่ามันได้มาระดับนี้คุณผู้ชมพอใจไหมครับที่ได้ครับผมนี่ก็ได้ประมาณนี้ฮะดูเขาทำหน้าสิครับเนี่ยได้ความละลายหลังประมาณนี้ได้โบเก้ประมาณนี้ที่ เอฟ สอง ในสภาพแสงน้อยครับโพเพโพเพครับผมแบบนี้ตรงนี้ก็ถ่ายในลานฮะลานเต้นรำครับผม เอฟ สอง เหมือนกันใช่ไหมตรงนี้โอเค เอฟ สอง เหมือนกันครับ ไอ เอส โอ สองร้อยห้าสิบ ครับ Shutter Speed Shutter ที่หนึ่งต่อห้าสิบ Handheld ครับใช้มือถือครับได้ภาพประมาณนี้ฮะนี่ครับผมก็เห็นรายละเอียดใช้ได้ฮะการถ่ายทอดสีสันการถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับภาพที่เห็นตอนนี้คือทุกร้านเปิดไฟหมดแล้วนะมันค่อนข้างจะเริ่มจะมืดแล้วนะฮะแล้วเราได้ภาพที่มีความสว่างประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะเนี่ยการถ่าย portrait ครับตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะไปโฟกัสที่หน้าน้องปิ่นมากกว่าฮะไม่ได้โฟกัสที่หน้าผมแต่หากว่าดูรวมๆเราถ่ายแบบนี้เอาไปลงโซเชียลก็โอเคอยู่นะครับนะครับเราดูเบื้องหลังนะฮะดูด้านหลังดูโบเก้เป็นอย่างไรบ้างดูการละลายหลังตรงนี้ครับคุณผู้ชมพอใจไหมถ้าพอใจครับกับเลนส์มุมกว้างราคาขนาดนี้สำหรับตัวผมเองผมพอใจมากๆเลยครับกับ samyang สิบ สอง เอฟ สอง ตัวนี้ครับการถ่ายทอดสีสันต่างๆครับผมการถ่ายในที่สภาพแสงน้อยการเก็บรายละเอียดที่เยอะๆในส่วนของภาพเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆเลยครับและความคมชัดนี่ต้องบอกไว้เลยว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมสำหรับคนถ่ายทั่วไปอันนี้เราไม่ได้ไปเน้นการดูขอบภาพมุมภาพอะไรนะเพราะว่าการถ่ายพวกนี้ครับเราก็จะเน้นภาพในส่วนของตรงกลางเป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมพอใจก็จัดได้เลยนะครับหากคุณผู้ชมรู้สึกว่า samyang สิบ สอง เอฟ สอง ตัวนี้ตอบโจทย์กับการใช้งานไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดลิงก์สั่งซื้อที่อยู่ด้านใต้นี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปที่ Shopee ครับให้คุณผู้ชมกดสั่งซื้อ หรือดูรายละเอียด หรือจะเลือกการสั่งซื้อแบบผ่อนชำระ หรือจะใช้โค้ดต่างๆ ก็สามารถทำได้เลยครับผมสำหรับตัวผมเองนี่เป็นเลนส์ที่คุ้มค่าและติดตัวกล้องไว้เป็นประจำครับทำไมเราไม่เลือก สิบ สิบแปด เอฟ สี่ size นะครับเพราะว่าเราต้องการ เอฟ สอง เอาไว้ใช้เวลาที่แสงน้อยๆนั่นแหละครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ